สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับงานเขาดาวนะครับเขาดาวที่ Coffee Mania นะครับวันนี้ข้างนอกก็อาการไปกันเยอะแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูอาการของบุคคลข้างนอกกันนะครับว่าเขาปาร์ตี้กินเลี้ยงกันไปถึงไหนแล้วนะครับไปดูข้างนอกกันต่อเลยครับ
อยากตัดผมพี่ อยากตัดผมอยากตัดผม
ถ่ายแต่หน้าแก่เลย
เอาขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ งานปีใหม่ของเรานะฮะแบบเป็นกันเองแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จัดเท่าไหร่แต่ออกมาก็ไม่เลวเหมือนกันนะฮะ เกิดขึ้นจาก คนไม่มีที่ไปอ่ะมารวมกันอยู่ที่นี่ มาแล้ววันนี้เรามีดนตรีนะครับก็เล่นมั่วกันไปนะฮะไม่ได้มีใครเตรียมซ้อมอะไรกันมาเลยแต่ก็ใครอยากจะมาจอยมาแจมมาเล่นอะไรตรงนี้เต็มที่เลยนะครับ วันนี้พูดไทยไม่ได้นะครับพูดไทยไม่ได้แต่ก่อนที่มาสีไวโอลินนี่แต่ก่อนสีซออยู่ตามทุ่งนา ขอเสียงปรบมือให้พี่โจหน่อยที่เราใช้สถานที่ฮะมาพูดอะไรนิดๆหน่อยๆกับพี่น้องเพื่อนฝูงนะฮะแล้วก็ลูกค้าประจำ Coffee Mania เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
ก็คือผมนั่งคุยกับพี่ช้างตอนจะปิดร้านครับ ว่าเฮ้ยโจ ปีนี้เราลองแบบปิ้งบาร์บีคิวกันหน้าร้านสัก 2-3 คน 4-5 คนดีไหม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องยกความดีความชอบให้พี่ช้างคอนเซปต์วันนี้ครับ
ไม่ใช่หรอกก็ร้านมันจะปิดแล้วถามว่าโจปีใหม่เปิดร้านเปล่าโจบอกเปิดพี่อ้าวไม่ไปไหนไม่ไปไม่มีที่ไปว่ะโจงั้นเรามา ปิ้งย่างอะไรกินกันดีกว่าก็ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยใครว่างก็ชวนมาสรุปแล้วคนว่างเยอะมากเลยนะเดี๋ยวจะมีคนว่างมาอีก <laughs> มีอีก สักแป๊บหนึ่ง รู้จักก๋วยเตี๋ยวไก่กระดาษบางไหมครับ ร้านเอครับเอโชว์ตัวหน่อยครับ เอ อยู่ตรงข้ามซอย70ปากซอยชื่อซอยอะไรนะ
ฮะ เฮงเฮงก๋วยเตี๋ยวไก่
เฮงก๋วยเตี๋ยวไก่ สั่งก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้อย่าไปนั่งใต้พัดลม
ห้ามเปิดพัดลมเด็ดขาด
เพราะว่า
ไก่ปลิว
อ้าวทำไมเอาใช้ไก่กระดาษเหรอ
ไก่มันบาง
<laughs> ทุบสบางเลย <laughs> เอายินดีกับเอด้วยมีน้องในปีนี้พอดีเลย นะฮะวันนี้นะครับเรามีคนที่มีฝีมือทางด้านดนตรีแล้วก็เป็นเพื่อนที่มา ดื่มและกาแฟด้วยกันปั่นจักรยานด้วยกันนะครับชื่อพี่โบนะฮะ มอง
เหงียนปัด
ไม่ใช่แล้ว <laughs> เย็นปั้นไม่ใช่เดี๋ยวต้องจัดทรงหน่อยเพราะว่าก่อนมาก็เพิ่งตัดผมที่บ้าน <laughs> ลูกค้า ขอเสียงปรบมือให้กับน้องโบ้นะครับว่าจะมาเดี่ยวไวโอลินให้กับเราเพื่อเป็นงานเปิดปีใหม่ในวันนี้เย้ 2 3 4
ร้องไม่เป็นครับ รู้เราของเขาหรอก
ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นจริงคือความฝัน ตอน ตา โอ้ ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า โอ้นั้นกล้าจะเปิดหัวใจเอาไม่ต้องรอดูครับหยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักจากหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว ฉันนั้นรู้ทันที รักทันที เธอก็ความโชคดีที่เข้ามา จริงๆคือความฝัน แต่ก่อนเพิ่งลองลืมตา โอ้ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้าโอ้นั่นก็ จะเปิดหัวใจ หยุดหยุดปล่อยชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะหนีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว นั้นคือวันที่ รักทันที และความสุขดีที่เข้ามา ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงคือความฝัน แต่ก่อนนอนลืมตา โอ้สัญญาจะหยุดเวลานี้ แต่วินาทีชีวิตมีเธอเข้ามาจะทำให้คนที่เหนื่อยล้าโอ้นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว